โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกยางย้ำคลัตช์นะครับของเวฟ 110i เนาะตัวนี้ ครับทุกตัวเลยครับเหมือนกัน มันจะเป็นอย่างนี้นะปกติตัวเฟืองกับ ตัวชาม เสื้อคลัตช์เนี่ยเนาะมันจะ ไม่ติดกันนะครับเพราะเป็นอลูมิเนียมกับเหล็กเนาะทีนี้เขาจะมียางมาย้ำระหว่างเหล็กกับมีเนียมนะคือตัวนี้นะครับพอใช้ไปใช้ไปนะยาง มันจะแข็งตัวนะครับแล้วก็อาจจะแตกฉีกขาด แล้วแต่กรณีเนาะทีเนี้ย พอเวลามันแข็งแตกฉีกขาดปุ๊บระหว่าง เฟืองกับเรือนมันจะให้ตัวได้ ได้ไหมเดี๋ยวผมจะโยกให้ดู เดี๋ยวจับ ปุ๊บมันจะโยกอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วมันจะเกิดเสียง ได้ยินไหม นี่ด้วยแล้วก็โยกแบบนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม ทำให้ตัวได้แล้วอันนี้มันจะเคาะกันกับเฟืองนะครับทำให้เกิดเสียงดังเนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน โอเค เราก็ต้องเจาะหมุดนี้ออกแล้วก็ตีออกนะครับแล้วก็มันจะมีหมุดใหม่มากับลูกยางนะครับก็ย้ำแทนที่ โอเค หลังจากเราเจาะแล้วเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะแนะนำนิดนึงเนาะเวลาเราเจาะหมุดพวกนี้แล้วนะครับให้เราหาเหล็กส่งนะครับให้มันรูน้อยกว่านี้นะ ผมเอาวาล์วเก่านะครับมาเจียให้มันแหลมๆจะได้วิธีตีตอกศอกเพื่อที่จะส่งหมุดมันออกนะครับ โอเคมันจะเป็นอุปกรณ์ประมาณนี้เอาของที่มีมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ยางมันจะแข็งครับเห็นไหม สังเกตคือเราเล็บจิกอ่ะมันจะจิกไม่ลง แข็งมากแต่ถ้าเกิดเป็นยางใหม่ เล็บจิกมันจะลงเลยเห็นไหมฮะยางจะให้ตัวได้ รอบด้าน นะ บีบก็ลงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของที่ใส่อยู่มามันแข็งเปิ๊กเลยกดไม่ลง นะครับมันเลยเกิดอาการเสียงดังเนาะเราก็ใส่ไปตามตำแหน่งให้ครบนะครับ แล้วก็ย้ำ เหมือนเดิมโอเค